สวัสดีครับ กลับมาพบกับหมอเต้งเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอัดคลิปวิดีโอระหว่างระหว่างทางเดินทางกลับบ้านหลังจากที่ประชุมเรียบร้อยแล้วนะครับผมเป็นทางเข้าหมู่บ้านนะครับผมเป็นทางลาดยางเรียบร้อยนะครับผมเราข้ามสะพานไปก็จะไปเห็นป้ายของหมู่บ้านเรานั่นเองสองข้างทางเราก็จะมีการทำกิจกรรมถางหญ้าระหว่างข้างทางสองข้างทางทุกปีนะครับผมเป็นวันพ่อนั่นเองนะครับวันหรือวันสำคัญของปฏิทินของเรานะผมสองข้างทางเราก็จะปลูกต้น ทองอุไรนะครับผมเพื่อเสริมความสวยงามให้กับชุมชนนะครับผมตอนนี้เขายังไม่โตเต็มที่เท่าไหร่นะครับผม เห็นหมอกที่ยอดปลายของภูเขาไหมครับนี่ครับผมเราอยู่ท่ามกลางธรรมชาติอัน ได้รับโอโซนอย่างเต็มที่นะครับผม เราก็จะมีสายลมแสงแดดนะผมสายหมอกนะผม ในช่วงปลายฝนต้นหนาวก็จะเป็น เป็นอะไรที่ทิวทัศน์สวยงามมากนะครับผม ในหมู่บ้านของเราจะมีอยู่สองเส้นทางหลักๆนะครับผมเป็นเส้นทางหลักแรกตรงนี้นะครับเป็นของหมู่บ้านใหญ่เลยแรกๆแล้วก็ตรงที่เราขับรถมาตรงนี้ก็เป็นเส้นทางหมู่บ้านรองลงมาอีกทีนึงนะครับผม นี่ครับระหว่างสองข้างทางเราก็จะมีการปลูกพืชทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดนะครับผมแล้วก็เป็นพริกนะครับผม เป็นถั่ว ฝักยาวนะครับผมแล้วก็จะเป็นมะเขือเปราะมะเขือเจ้าพระยานะครับผมของเกษตรกรที่นี่อุดมสมบูรณ์มากน้ำเราก็มีจากโครงการอ่างเก็บน้ำห้วยใหญ่แล้วก็โครงการแก้มลิงนั่นเองเป็นโครงการหลวงนะครับ แล้วก็ นี่ครับเป็นป้ายทางเข้าของโฮมสเตย์บ้านสวนหมอเติ้งนะครับผมที่ตั้งอยู่ที่หมู่สิบสองตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ผมกำลังซูมให้เห็นดูว่ายอดภูเขาของเราจะมีสายหมอกนะครับผม โอเคเราเข้ามาที่บ้านเรียบร้อยแล้วนะครับผมที่พักโฮมสเตย์บ้านสวนหมอเติ้งนะครับผมเราจะไปสำรวจดูว่าหลังสวนเป็นป่าละเมาะของเราเนี่ย มี พืชผักผลไม้อะไรบ้างพอที่จะเอาไว้ประทังชีวิตในช่วงโควิดนั่นเองนะครับผมถางหญ้านิดนึงนะครับผมเพราะว่ารกนะฮะพอเราจะรักษาระบบนิเวศให้เป็นป่าเป็นพืชสมุนไพรเราก็เหลือบไปเห็นกล้วยนะครับผมหนึ่งเครือนะครับผมที่พร้อมที่จะเอามา แขวนไว้เพื่อให้เขากินสุกได้นะตัดเลยครับผมนี่ครับหนึ่งเครือเต็ม ก็ประมาณสักห้าหวีได้ครับผมตรงนี้นะฮะเราก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเลยเพราะว่าเราถางหญ้าให้เป็นปุ๋ยนี่ครับผมมีส้มโอด้วยนะฮะแล้วก็เราได้ กล้วยหนึ่งเครือมะนาวสองผลนะครับผมเราเอาไว้มีมะละกอด้วยนะครับผมที่นี่เราเป็นภาคอีสานเพราะฉะนั้นเราถึงมีมะละกอไว้ตำส้มตำเรามาดูบรรยากาศภายนอกกันข้างนอกกันนี่ครับผมเป็นตรงนี้จะเป็นโรงอบตัวสมุนไพรนะครับผมของบ้านสวนหมอเติ้งนะฮะเราจะมาทำการขับสารพิษทุกเช้าและทุกเย็นนะครับผมเพื่อให้สารพิษที่อยู่ในร่างกายเราได้มีการระบบไหลเวียนเลือดได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็มาดูบรรยากาศตรงนี้เป็นที่พักของหมอๆนะครับแพทย์แผนไทยของเรานะฮะ ครับนี่เราได้กล้วยมาที่เมื่อกี้เราเราก็แขวนเรียบร้อยเพื่อรอเขาสุกเอาไว้กินนะครับผมยังมีเคาน์เตอร์กาแฟด้วยนะครับผมเอาไว้ชงรับประทานยามเช้า